ตอนนี้ก็บวกกับมืดฝนมาด้วยนะครับฟ้าแลบมาแต่ไกลเลยฮะคาดว่าสักพักคงน่าจะเข้ามาถึงในเขตที่ท่าเรือนะครับว่าฟ้าแลบฟ้าร้องมาแต่ไกล,ลฮะดูครับหนักแน่นอนสำหรับคืนนี้แต่ก็ดีครับอากาศเย็นๆสบายๆครับเลยช่วงนี้